จ้ะ
แต่เจ้าอะเจ้าจะมาทายด่าข่อยกับพ่อแหละ
มีแห้งหลายคือหอดหลาย
อืม
พุ่นน่ะ
พ่อกานต์ชัยค่ะ <laughs>
นี่แหละหน้าขานี่อู้ มีแห้งมีแห้ง
นี่แหละที่เหตุผลที่ฟ้าวมาแม่นบ่
นี่แหละเหตุผลที่ฝ่ามาเลยล่ะนี่
ยังพ่อยุทธพ่อยุทธอีกคนหนึ่งมักนวดคือกัน
แม่น
ก็อยู่สมัครเนาะ
ค่ะ
มีแห้งมีแห้ง
ค่ะ
เมื่อกี้พอหยุดแล้วเป็นพระเอกหมอลำแม่นบ่
แม่นล่ะเนาะเป็นพระเอกวงสาวน้อยนี่ล่ะเนาะ
เออ
โอ
อืม้
แล้วเราดีกระดอก
ว่า ว่าพ่อพ่อหยุดลำเอ้าพ่อหยุดก็ลำม่วนว่ะ
แล้วก็เป็นพระเอกเนาะ
เราลำดีแฮงว่ะ ลำดีกว่าพระเอกอีก
แม่น มาเด้อพี่น้องมานวดนำกัน
ค่ะพ่อกานต์ชัยค่ะ
เอฟ ซี อั่นผู้ใดมาเยี่ยม อุ๋งอิ๋งแล้วอยากให้แม่วันนวดให้ก็ตามสบายเลย
ใช้บริการเลย
ใช้บริการเลย ผู้ลางคนบ่ฮู้เด้ แม่นบ่
เอฟ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็บ่ค่อยมีเวลาดอก
อืม เขามาแล้วเขาก็ไปเนาะอู้ยหอนตาบู
อืม แต่แถวนี้ก็ ถ้าเราบ่ว่างอีหลีก็บ่ทันไปให้เพิ่นจั่งซี้นะ
อืม มีคนโทรมาบ่
มี
บ่
มื้อนั้นก็สิให้ไปนวดก็บอกว่าบ่ทันว่างดอกเด้อ
ลูกค้าโทรหาเลาเล่นโตคือหยัง
อืม
บ่แม่นเล่นโตเราต้องให้มันว่างก่อนแม่นบ่
อันนี้บ่ได้บอกเดี๋ยวนี้มามานวดโลดนี่
ค่ะ
เล่นตัวบ่ได้
ปฏิเสธบ่ได้
อืม
แต่ถ้าแม่น้อยมาแน่นอนบ่ได้
แม่น้อยก็นวดดีบ่
แม่น้อยก็มักนวดต้นคอมักนวดอันนี้อยู่
อ๋อ
แต่ว่า <coughs> เวลาเฮ็ดเวียก นั่งเบิดคืนจั่งซี้ช่วงเฮ็ดมาลัยอิหยังเนาะ มันก็ปวดต้นคอ ปวดแขน
คอตกหมอนเลา เลาจับ
รู้บ่เลาเป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่น้อย ปวดแข้ว ติด
เห็นอยู่เห็นเพิ่นติด
หมกปวดแข้ว
ปวดแข้วบ่เว้าฮอดนำคน
อืม
อืม
พอปวดแข้วก็ขึ้นประสาทแล้ว
ปวดแขวแฮง
อืม
ปวดแขวนี่แฮงเป็นตา แบบหนหวยแฮงที่สุด คือสิ่งที่ผู้ใดมาเว้าอิหยังมันสิหงุดหงิดเข้ามาให้เรา มันหงุดหงิดง่าย
ฝีมือนวดของป้าวันนะคะ
สุดยอดเลยป้าวันนี่นวดสุดยอดเลย
ตัวน้อยๆแต่ว่ามือหนัก มือแห้ง มือหนักค่ะ
บ่น้อยดอกลูกดีเป็นตัวตัวน้อย ลูกดิกเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วนะ เริ่มอุ้มบ่ขึ้นแล้ว มีบ่เย็นบ่ล่ะอาปากซาวเงียบๆอยู่
มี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 
ต้องใส่บ่เย็นพร้อมบ่
ใช่
ค่ะ
มันร้อนแล้วมันมันเมื่อยมันแต่มันบ่สบาย
อากาศร้อน
มาเด้อพี่น้องสำบายคัก สมกับขี่รถมาแต่กรุงเทพพู้น ดาวันขับมาฮอด
<laughs> น้ำเสียงว่ากรุงเทพ
ดาวันขับมาฮอดโคราชฮอดโชคชัยนี่ล่ะ
พัดกัน
ค่ะ
พัดกันครับ
ข้อยมาแต่โชคชัยจนฮอดพี้
อืม
เที่ยหนึ่งครับ
ตอนนี้ดาวันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ดาวันก็สบายไปแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
เข้าเมรุบ่ได้อีกนะครับเข้าเมรุบ่ได้ต้องใช้ได้เผาเทื่อละครึ่ง <laughs> ตัวใหญ่เด้
โอเค โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรถข่อยหัวเข้าวะน้ำหนักเกินเขา
<laughs>
ก็เบ็ดเต้เลยน้ำหนักเกินน้ำหนักเกินพอกันคลิปหน้าพอกันมื้อแรกพี่น้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพื่อมีกิจกรรม
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ เอาสบายสบายค่ะ มีเวลาเยอะแยะเลย
พอไปตบ
แม่
มาก่อน
หัวเพิ่นว่าจะได้
บอก
เจ้เจ้ดีให้แน่ว่าแต่โกนลงหน่อยๆเพื่อเจ้าแกล้งข่อยพอกันใช่
ค่ะ มาแล้วค่ะ ดาวัน
พอกันสร้าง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 
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีไปมากเนี่ย
อันอันพูดเลย
กันกับสิลูกไปซ่อม
จ้ะ
โตโยต้า
สัญญากันไปพูดได้หลัง
อินเดียอยู่อยู่ที่ว่าเป็นโจรบ่คนที่มุ่ง นาติมกับปานี่มาจากบ้านทงโยกับว่ามัน เมื่อแล้ว
ขับรถมาไกลค่ะกินข้าวอิ่มก็นอนพักผ่อนค่ะดาวัน
พวกเกิด ที่ไหนบอกว่า
บรรยากาศยามบ่ายๆ
เราจ้างทำแต่ที่เดียว
ค่ะ
แต่นำหน่อยๆได้
ตอนนี้ช่างปูกระเบื้องก็ติดกระเบื้อง
อาจารย์บุญหนุน
โชว์ด้านหน้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวป้านางสิลงคลิปให้เบิ่งนะคะ
แล้วแนมเบิ่งเขาแล้วเราตั้งใจ
ตอนเนี้ย ให้พ่อกานต์ชัย
เขา
กับ
เรา
น้องดาหวัน พักผ่อนมาฮอดก่อนก็ได้พักนะคะ เวลาพักผ่อนก็หลาย มาพักเอาเทิงหน้านี่แหละค่ะ สบายใจ
ลาบแต่มันกินเนื้อมันเป็นหลัง
มาฮอดบ้านอีหล่าก็มาฮอดบ้านลูกสาวเนาะ ทุกคนก็
ไอ้ก็จะบอก
พอไปอยู่นำกันเด้ ไปเฮ็ดงานก็อยู่นำกันพ้อกันซุมื้อเนาะค่ะ คือเป็นกันเองไปหมด ทุกคนเป็นกันเองไปหมด พ่อมาก่อนเดี๋ยวลูกเฮ็ดงานแล้วก็ตามมามื้อแลงนี่ค่ะ อีหล่าเลิกประมาณเที่ยงคืนก็มาเลยค่ะ จะถึงกี่โมงก็ เดี๋ยวก็สิแจ้งให้ทุกคนได้ รู้เนาะ ทีมหลังบ้านก็คอยต้อนรับ ทุกคนนี่แหละค่ะ มาตอนใดก็สำคัญเบิดเนาะ ฮักแพงกันแล้ว เป็นพี่เป็นน้องกันเบิดแล้ว ดูแลกันไปค่ะ ทางด้าน หลาน้อยกับพ่อเอก แม่น้อยก็ ภารกิจคือ พาลูกสาว ติดตามลูกสาว พาไปเฮ็ดงานหม้องหั้นหม้องนี้ค่ะ นี่บักโดไปจอบอิหยังดอกค่ะบ่รู้ บ๊ายบายก็เข้ามา มื้อแลงรอถ้าเบิ่งว่ามื้อแลงสิมี เอ่อ รายการอิหยังนะคะ เดี๋ยวรอรอเบิ่งค่ะ พ่อกานต์ชัยว่า มีรายการอะไร เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็รอดูกันนะคะ ฮ้อนหลายเนี่ยป้านางมาหลบอยู่หม้องมุมค่ะ ฮ้อนเอาเดี๋ยวสิเอาบักหมูหนีมาก่อนเพราะว่ามันฮ้อนค่ะ ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกก็สิเป็นทรงนี้ค่ะ ถ้าฝนตกก็สิเชอะๆแฉะๆ เป็นปกตินะคะ แต่ตอนนี้คือ บอกได้คำเดียวว่าฮ้อน แล้วก็ ยืนตากแดดโดนๆบ่ได้ละไหม้เลยค่ะ หน้าแหล่หน้าดำเบิดละ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอฟ ซี อืมฝากช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแบ้น้อย บุญแอลค่ะ แล้วก็ วันที่สิบเอ็ดคือมื้ออื่นน่ะอีหลาเล่นอยู่พุ่นนะคะ กันทะลักรอรอรอเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าให้กำลังใจแล้วก็ ไปเบิ่งไปเชียร์ไปให้กำลังใจลูกสาวนะคะ แล้วไผอยากร่วมเฮ็ดบุญกฐิน นำกันก็ มีโอกาสก็มาค่ะ หรือว่าติดต่อไป ทักเข้าไปในช่องของใจแอนนะคะ หรือบ่ก็ เฟซของใจแอนนะคะ ชายอิสระ เดี๋ยวสิติดต่อประสานให้กับทางแม่น้อยค่ะ รับรองเงินทุกบาททุกสตางค์ของพ่อแม่พี่น้องถึงวัดแน่นอน เพิ่นบ่เอาค่ะ อย่าสิไปคิดว่า เป็นการ คือมีหยังแอบแฝงบ่มีแอบแฝงคือบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ใจ ไผสิกล้าเฮ็ดกับบุญกับบาปเนี่ยมันมันเป็นไปบ่ได้ค่ะเฮ็ดบุญพ่อแม่พี่น้องเต็มใจอยากเฮ็ดบุญร่วมกับ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กองกฐิน ที่บ้านหนองคูตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยค่ะพฤศจิกายนนะคะ ร่วมกองกฐินบุญใหญ่ค่ะ ปลาปลาปลากินผักพาย ค่ะ เฮ็ดบุญร่วมกันค่ะทำบุญร่วมชาตินะคะ ใครมีจิตศรัทธาใครอยู่ใกล้ก็มาค่ะ มาร่วมนำกัน เนาะ การสิสิเฮ็ดบุญร่วมกันนี่ บ่ได้มีบ่อยๆเดะค่ะ อันนี้คือเปิดเปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อยากเฮ็ด มาได้เลยค่ะ ติดต่อเข้ามาค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าช่วยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ กันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ